ช่องมาโคทันจิโร่กันอีกเช่นเคยนะคะ คราวนี้นะครับ ผมก็จะมาล่าไททัน ไททันก็ไม่ได้เก่ง ไททันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก ไททันก็ไม่ได้เก่ง ไททันก็ไม่ได้เก่ง เสียบหำไปเลยครับน้อง ฟัน ฟัน ฟันลอยจู ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับทุกคน <laughs> ตายหรือยังเนี่ย ทำไมตายยากจังเลยเนาะ ยังจัดการไม่ได้เลย เออ มันไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกครับทุกคน <laughs> ฟันหำไปเลยครับน้อง <laughs> มาดิครับไอ้น้อง มาดิครับไอ้น้อง ไอ้น้อง น้องไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอก น้องไม่ได้เก่ง เออ อย่าเข้ามา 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 โดนไททันกินแล้ว อ้าว ใครก็ได้ช่วยด้วย แอะ อ่าฮ่า ฉันคือเอเรน วันนี้ผมจะปฏิบัติหน้าที่ นั่นก็คือต้องออกไปล่าไททัน เหมือนนักล่าอสูรคนอื่น เดี๋ยว นี่ใช่ดาบพิฆาตอสูรปะเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย มันไม่ได้เก่งอะไรทั้งนั้นหรอกครับทุกคน ไอ้ไททันโง่ แกก็ไม่ได้เก่งอะไรอย่างที่ฉันคิดหรอกนะ มันก็ไม่ได้เก่ง ฟัน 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 คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย มีคนโทรมา